ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
วันนี้จะพามาดูการติดตั้งผนัง EPD FOAM หนา 4 นิ้ว เป็นการติดตั้งผนังโดยทีมงานพี่ตั้มบ้านโฟมนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ทำนั้นก็จะทำกันแค่ 3 คนนะครับ เป็นทีมชุดใหม่ที่เพิ่งติดตั้งเป็นครั้งแรก แต่ก็สามารถทำได้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการใช้แผ่น EPD FOAM ในการติดตั้งผนัง ห้องครัวนี้เนื่องจากว่าเป็นผนังที่ติดตั้งติดกับรั้ว ส่วนด้านข้างนี้ฉาบปูนได้ทั้งสองด้านก็จะใช้ EPD FOAM หนา 3 นิ้ว ส่วนด้านหลังเนื่องจากไม่สามารถฉาบได้เราจะใช้แผ่น EPD FOAM หนา 4 นิ้ว ติดตั้ง แล้วก็ด้านนอกนั้นก็จะเป็นการติดด้วยวัสดุที่มีความแข็งเพื่อป้องกันให้กับผิวหน้าโฟม จะเห็นไหมว่าช่องว่างนั้นห่างไม่ถึงคืบนะครับ ส่วนการติดตั้งนั้นก็จะติดตั้งตามระบบในการติดตั้งผนัง EPD FOAM นะครับ ส่วนด้านในนั้นก็จะทาด้วยน้ำยาประสานโฟม แล้วก็ฉาบปูนรอบแรก แล้วก็ติดด้วยตะข่ายไฟเบอร์เมดนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้งผนัง EPD FOAM หนา 4 นิ้วของทีมงานตั้มบ้านโฟมครับ